สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช จากกรณีที่อดีตประธานนปช.นายจตุพร พรหมพันธุ์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์โจมตีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถึงเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นล่าสุดแกนนำเสื้อแดงจังหวัดตรังนายรัตน์ ภู่กลางบอกถึงกรณีดังกล่าวว่านายจตุพรกับตนเองก็เป็นคนที่มีความคิดร่วมอุดมการณ์เดียวกันมาโดยตลอดและต่อต้านนายสุเทพเทือกสุบรรณตลอดมาเหมือนกันโดยนายจตุพรเป็นเหมือนคนที่มีจิตวิญญาณและเป็นผู้นำที่ดีรวมถึงนายณัฐวุฒิด้วยต่อมานายจตุพรก็ไปร่วมกับนายสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเป็นนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามแนวคิดและอุดมการณ์แตกต่างกันตนเองรู้สึกแปลกใจแต่ที่แปลกใจที่สุดนายจตุพรได้กล่าวคำที่ไม่เพราะใช้คำหยาบต่อคนที่มีบุญคุณคือนายทักษิณซึ่งทางพรรคก็เคยช่วยเหลือเงินทองอุดหนุนดูแลกันมาเป้าหมายที่ตนเองได้เป็นแกนนำคนเสื้อแดงนั้นเพราะมองเห็นว่านายทักษิณชินวัตรเป็นคนรักประเทศช่วยคนจนให้ได้อยู่ดีกินดีเช่นโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคสามารถช่วยรักษาคนจนได้สมัยนายทักษิณทำได้ผลในกรณีที่ทางนายจตุพรได้พูดเหลวไหลหลายเรื่องหลายอย่างนั้นตนเห็นว่าไม่เป็นการสมควรที่ได้มีชื่อเสียงทุกวันนี้เพราะนายจตุพรเป็นคนเสื้อแดงมาถึงเวลานี้ตนเองคิดว่านายจตุพร พรหมพันธุ์เป็นคนเนรคุณและนายจตุพรควรหุบปากหยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้วนายรัฐบอกว่าเมื่อพูดถึงนายสุเทพคนใต้ตอนนี้ยากจนสุดๆชาวบ้านที่นายสุเทพได้ทำไว้โดยเฉพาะที่จังหวัดตรังเดือดร้อนสุดๆแทบไม่มีอันจะกินซึ่งในตอนนั้นนายสุเทพคิดแต่จะเอาชนะไม่ได้คิดจะปรับปรุงแก้ไขบ้านเมืองแต่อย่างใดผิดกับนายทักษิณซึ่งสามารถทำยางพาราให้ขึ้นถึงกิโลกรัมละ200 บาทชาวสวนได้สร้างบ้านได้ซื้อรถอยู่กินอุดมสมบูรณ์แต่ตอนนี้คนใต้รู้แล้วว่าการได้ผู้นำที่เก่งเป็นเรื่องสำคัญหากว่านายทักษิณได้กลับมาเมืองไทยอีกสักครั้งหนึ่งและตนเองคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนที่จะต้องมีนายทักษิณมาแก้ปัญหาบ้านเมืองซึ่งนายทักษิณเป็นคนที่เก่งมีความคิดแปลกแหวกแนวและทำให้ชาติไทยเจริญรุ่งเรืองตนเองจึงอยากขอร้องนายจตุพรว่าหากเบาได้อยากให้เบาถ้ายิ่งหยุดได้ก็อยากให้หยุดซึ่งไม่จำเป็นต้องไปเกาะแกะใครซึ่งตัวคุณเองนายจตุพรก็เก่งอยู่แล้วอย่าได้ติเตียนคนที่มีบุญคุณถือเป็นบาปหนักขออย่าได้ก็ทำต่อแต่หากพูดถึงนายทักษิณอีกตนเองจะออกมาเพื่อที่จะยืนยันว่าคุณนั่นแหละผิดและนายจตุพรยังมาอ้างว่าโดนหลายคดีตอนที่เป็นเสื้อแดงตนเองก็โดนด้วยโดยศาลชั้นต้นตัดสินให้ตนเองติดคุก1ปีศาลอุทธรณ์ตัดสินจำคุก1ปีไปหลุดตอนศาลอาญาก็ไม่ติดคุกเพราะเราทำเพื่อประโยชน์ประชาชนเพื่อชาวสวนยางแล้วตัวเองก็แก้ไขได้จนเสร็จสิ้นแล้วตนเองเป็นคนเสื้อแดงคนเดียวที่ไม่ติดคุก ขอให้นายจตุพรหยุดการกระทำที่ไม่ถูกต้องทั้งนี้หากเมืองไทยไม่มีเพื่อไทยความรุ่งโรจน์ก็จะไม่มี สำหรับการเลือกตั้งเขตหนึ่งของจังหวัดตรังซึ่งเป็นเขตที่ตนเองเคยลงสมัครตอนนี้ก็ได้ลาออกแล้วให้เลขานุการของตนเองสมัครแทนคือนายประกิตยอดสนิทส่วนการคัดเลือกตัวผู้สมัครในเขตที่เหลืออีก3เขตของจังหวัดตรังนั้นตอนนี้ยังไม่ทราบถึงรายละเอียดในการส่งตัวผู้สมัครของพรรคคงต้องรอทางพรรคอีกครั้งส่วนโอกาสในชัยชนะส่วนตัวคิดว่าคงไม่ชนะเพราะหลายพรรคตั้งหน้ากันไปที่ 20-30 ล้านแต่คงได้คะแนนบ้างและทางพรรคเพื่อไทยไม่ค่อยจะเอออสักเท่าไหร่โดยเฉพาะจังหวัดตรังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มีเพียงส่งแต่ลิ้วล้อมาติดต่อขอให้มีเพียงคนลงสมัครจริงๆตรงนี้พรรคเพื่อไทยคิดผิดความจริงตรงไหนที่เราอ่อนแอเราก็เอาให้แข็งแรงตนจึงอยากฝากบอกพรรคเพื่อไทยถึงตรงนี้ด้วยอย่าให้สนใจภาคใต้ให้มากกว่านี้เพราะมองว่าเป็นโอกาสของพรรคเพื่อไทยเช่นกันที่จะทำอะไรเพื่อคนใต้เพื่อฐานคะแนนเสียงเพราะภาคใต้กำลังอ่อนแอควรที่พรรคเพื่อไทยจะเข้ามาให้ความสำคัญดึงคะแนนเสียงโดยเฉพาะปัญหาพืชผลทางการเกษตรที่กำลังตกต่ำในยุคนี้พรรคเพื่อไทยเคยทำได้ในอดีตที่ยางพาราราคาสูงที่สุด